กิจกรรมสัญจรโรงเรียนเพียงหลวงเป็นกิจกรรมหนึ่งภายใต้โครงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโทรทัศน์ เพื่อเทิดพระเกียรติทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เนื่องในวันคล้ายวันประสูติเพื่อเผยแพร่พระกรณียกิจและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อเด็กและประชาชนในพื้นที่ทุรกันดารและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินโครงการโรงเรียนเพียงหลวงในทุกภาคส่วนในสังคมได้เข้าไปให้การสนับสนุน บูรณาการ ทำงานร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน กิจกรรมสัญจรครั้งนี้จุดหมายอยู่ที่โรงเรียนเพียงหลวง 11 บ้านสลาเจียงตอง ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ตำบลเสาหิน อำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งอยู่ติดชายแดนประเทศเมียนมาครับ การเดินทางค่อนข้างลำบาก บนถนนลูกรัง ลัดเลาะเขาสลับกับข้ามลำห้วย ประมาณ 50 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองอำเภอแม่เสลียงถึงโรงเรียนยาวนานกว่า 7 ชั่วโมงทีเดียวครับ เมื่อเดินทางไปถึงโรงเรียนได้สัมผัสกับบรรยากาศที่รื่นรม สะอาด อากาศเย็นสบาย เด็กๆต้อนรับอย่างอบอุ่น ด้วยการแสดงพื้นบ้านชุด รำนกรำโต ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าไทยใหญ่ครับ โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารซึ่งกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ร่วมกับจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้คัดเลือกเข้าร่วมโครงการโรงเรียนเพียงหลวง เมื่อปีพ.ศ. 2556 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงพระราชทานนามโรงเรียนใหม่ว่าโรงเรียนเพียงหลวง 11 บ้านสลาเจียงตอง ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยม 3 ปัจจุบันมีบุคลากรครู 15 คน และนักเรียน 135 คน นักเรียนส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง และไทยใหญ่ครับ
ก็มีความรู้สึกดีใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรม พระองค์ท่านทรงห่วงใยนักเรียน บนพื้นที่สูงนะคะ ที่อยู่ในแนวตะเข็บชายแดนเป็นอย่างยิ่ง ทั้งคณะครูและนักเรียนก็มีความรู้สึกยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่ง
กิจกรรมสัญจรครั้งนี้เด็กนักเรียน ผู้ปกครอง และภาคีเครือข่ายได้ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน อาทิกิจกรรมเล่าเรื่องผ่านกล่อง กิจกรรมเพียงหลวงหนึ่งใจเดียวกัน กิจกรรม NLP ครับ นอกจากนี้มีกิจกรรม Open House ตัวแทนเด็กๆพาเยี่ยมชมโรงเรียนและกิจกรรมต่างๆ อาทิ การจักสานตะกร้า การวาดภาพระบายสี การทำโคมแปดเหลี่ยม ห้องสมุด และกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง เด็กๆต้องการโอกาสที่จะพัฒนา โดยเฉพาะด้านการศึกษา ซึ่งเป็นทุนชีวิตที่จะทำให้เด็กๆเติบโตด้านร่างกาย และมีความเข้มแข็งด้านจิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสันติสุข และสามารถเป็นพลังในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนได้สืบไป สุดท้ายนี้ขอเชิญชวนภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และประชาชนได้ร่วมกันสนับสนุนกิจกรรมทางการศึกษาของเด็กไทย ในโรงเรียนเพียงหลวง รวมไปถึงโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารอย่างต่อเนื่อง ตามภารกิจหน้าที่ และกำลังของท่านเท่าที่จะทำได้ ท่านสามารถติดต่อให้การสนับสนุนได้ที่โรงเรียนเพียงหลวง 11 บ้านสล่าเจียงตอง และศูนย์พัฒนาชาวเขาจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ